วันนี้ทำอะไรพี่กินเนี่ย
เราจะแบบว่าเราจะจี่มิ้มกันไอ้จี่ผึ้ง
อ๋อนี่เราต้องโรยเกลือ
โรย
ใช่ไหมเพื่อให้มันมีรสชาติเค็มๆหน่อย
เค็มแบบปลาแรมปลาแรม มันๆเค็มๆอ่ะ
โอ้โหรังผึ้งคุณผู้ชมรังผึ้งอ่อนนะครับ
ของโปรดใครหลายคนเลยนะ
ของโปรดผมนี่แหละคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้ผมก็ชอบ
รังยางอ่อนนะดูดิ วันนี้เราจะมาย่างไฟด้วยกันตอนนี้ก็ก่อไฟแล้วครับผม ใกล้จะติดใกล้จะแดงคุละ ทาเกลือรอไว้ นะวาง นั่งเฝ้าเขาเนี่ย สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้มาปิ้งผึ้งคุณผู้ชม จี่ผึ้ง
ใช่
นี่ผึ้งรังอ่อนๆเลยสวยๆ กินน้ำเยอะจัง
อากาศร้อนไม่ได้ครับ
อากาศร้อนเนาะ
ต้องกินจริงๆแล้วเรานั่งอยู่หน้าไฟด้วย
เหรอ
อะไรอ่ะ
ฮะ
ขนมอะไร
กินขนมดิ
ขนมอะไรอ่ะ
เป็นขนมอันนี้เป็นขนมแปดเซียนธัญพืช นี่เคยกินหรือยัง
ไม่เคย
ไม่เคยเดี๋ยวพี่กิน
ลองชิมหน่อย
เดี๋ยวพี่กินให้ดูไม่ต้องกินหรอกนนท์อ่ะ
เอามาล่อหน้าคุณผู้ชมดูดิ
<laughs> ระหว่างการรอผึ้งสุกคุณผู้ชมเรากินขนมรอไปก่อน
ชิ้นหนึ่งขอชิ้นหนึ่ง
อันนี้ไงโห
คืออะไรนะ
ขนมแปดเซียน
แต่เซียนคืออะไรถั่วเหรอ
ธัญพืชมีทั้งถั่วมีทั้งหลายอย่างเลยนี่
อ๋อ
คุณผู้ชม มีเม็ดธัญพืชหลายอย่างเลยครับผม อันนี้ผม
อุ้ยราดน้ำเชื่อมด้วย
กินแล้ว อร่อยมาก
กลิ่นเหมือนอัลมอนด์เลยอ่ะพี่เกม
ใช่นี่มีหลายอย่างนะ อันนี้เป็นสับปะรดภูแลอบแห้งนะครับผมนี่
ที่เห็นมีเม็ดมะม่วงถั่วลิสง อู้เยอะๆมีถั่วเต็มเลย
เยอะ แล้วก็อันนี้ทุเรียนอบนะครับผมนี่อบกรอบเดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อน ระหว่างรอผึ้งนะครับผมเริ่มสุกแล้ว
อร่อย อร่อย <laughs> อร่อย
เป็นไง
ขนมกินเล่นเลยอร่อย
บอกแล้วอร่อย
อยากกินทุเรียนอ่ะ
เอาแกะเลย
<laughs>
อันนี้สับปะรด
อยากกินอยากกิน
สับปะรดก็เป็นแบบนี้คุณผู้ชม เป็นชิ้นๆอันนี้เขาอบมาแล้ว อร่อยไหมนั่นอ่ะ หอมอ่ะ
ผมบอกเลยคนที่ชอบทุเรียนอ่ะ
พี่เนี่ยชอบทุเรียน
อันนี้ผ่าน <laughs> อันนี้อร่อยเลย
อันนี้สับปะรดครับผม โอ้โหสับปะรดอร่อยมาก
นี่คือดี อย่ายึดสิไปกินด้วยกัน <laughs> เฮ้ยไอ้ดูนี่นะ
ปล่อยมัน อันนี้มันปล่อยมันสุกกลับสองด้านพอเลย
สับปะรดเหรอ
อันนี้เรากินนี่ไปก่อน
อร่อยไหมเนี่ย พวกเป็นสับปะรดอย่างนี้เลยเหรอ
สับปะรดพูแลอร่อยมาก ใจเขาอบมาแล้ว เอาไปเปรี้ยวหวานๆนะ หอม
ผมชอบอันนี้สุด
อันนี้ทุเรียนคุณผู้ชม กรอบ ชอบทุกอย่างเลย
มันจะเป็น feel แบบ ผลไม้อบแห้งอ่ะ อันนี้มันออกหวานๆเปรี้ยวๆอร่อย
ใช่นี่ผมชอบอันนี้มาก ผมชอบสองอย่างนี้
มันสรุปจอบมันทุกอย่างอ่ะที่มันหวานอ่ะนี่คุณผู้ชม
ผมชอบทุกอย่าง
อร่อยอร่อย อันนี้ก็อร่อยนะผ่านเลย ผ่านทุกอันอ่ะ
อร่อยทุกชิ้น
สั่งได้ที่ไหนพี่เกม
ในเพจนะครับผมในเพจใน TikTok นะครับผมชื่อน้องดีไซน์มีขนมนะคุณผู้ชมพิมพ์ภาษาไทยไปเลยคุณผู้ชม
น้องดีไซน์มีขนม
ก็ น้องดีไซน์มีขนม
มีเบอร์ด้วยเนี่ย
ใช่ครับผม
หน้าหนมซีนครับ
พิมพ์ภาษาไทยไปเลยคุณผู้ชมของหลานครับผมฝากด้วยคุณผู้ชม
อร่อยอร่อย
ลองซื้อมาลองชิมกันดูหลานปิดเทอมครับผมหารายได้เสริมนะครับ
อร่อยมาก
เฮ้ย เก็บ
ทุเรียนอร่อย
พี่เก็บไปกลางคืนกินแล้ว
ทุเรียนกับอันนี้อร่อยมาแบ่งกันกินนี่มีเยอะไหม
อยากกินเลย
เอาเดี๋ยวมากินอันนี้เดี๋ยวนี้พี่แกมาเนี่ย
ของอร่อย
อ้าว
แย่งกินอีกแล้ว
ของซื้อกระเป๋าแก้บ้าน
แบ่งให้4 อัน
อันนี้แปลกเลยผมชอบอร่อยด้วย
แต่เป็นลูกถั่วแระ อร่อย
มันได้เนี่ยพี่เกม
ยัง ใกล้ละใกล้ละ
ลองพลิกดูหน่อย
เดี๋ยวค่อยกลับสองฝั่งแล้วพอเลย
โอ้ดูดิ
ให้มันหอมมัน
น่ากินมาก
นะบอกคุณผู้ชมอีกครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมลืม
เป็น ขนมกินเล่นน้องดีไซน์ครับ
ของหลานใช่ไหม
มีกี่อย่างไม่เกมมี3อย่างนะ
มีหลายอย่างคุณผู้ชมอันนี้มายกมา3อย่างนะครับผมคุณผู้ชมลองเข้าไปดูในเพจได้นะครับผม
เราไปหาดูครับ
พิมพ์ภาษาไทยไปเลยน้องดีไซน์มีขนมนะครับก็ TikTok ก็มีนะครับผมมาจับนี่ก่อนไม่งอละ
เฮ้ยมือไฟเหรอ
ปึ๊บนี่
เอามาใส่ปากไว้ได้กะ
ร้อนนะดิ
กินขนมต่อ
เฮ้ยมันจะหมดอ่ะ
ไม่รู้มันอร่อย
คุณผู้ชมนนกินเอากินเอาเลย
อร่อยก็จัดจะประหยัดทำไม
คุณผู้ชมอยากชิมก็นั่นแหละครับผมเข้าไปดูในเพจครับ
<laughs> ลองซื้อมาชิมครับ
search เลยครับผมน้องดีไซน์มีขนมง่ายนิดเดียวภาษาไทย พิมพ์ไม่ถูกก็แล้วกัน
คล้ายๆบ๊วย
แต่ถ้าเป็นนนท์นะพิมพ์ไม่ถูกหรอกว่ามีตัวอะไรกระลันบ้างมีตัวอะไรกระลันอ่ะ
พิมพ์ถูกแน่นอน เกิดกับกระดานที่ไม่รู้
อ้าวพิมพ์
ก็ระบบแป้นพิมพ์เขามีแบบ เสียงไง
เหรอ
แล้วก็กดแล้วก็พูดเหรอ
กดว่าพูดเลย
ใช่
ฉลาด
ฉลาด สมัยนี้คุณผู้ชมสบาย
สบายเลยใช่ไหม ยังจะกินขนมอยู่อีกจะกินต่ออยู่แล้วจะกินผึ้งอยู่แล้ว
อร่อยอ่ะทำไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยกินในหลังขนมอ่ะกินผึ้งก่อนคุณผู้ชมมาครับผมตอนนี้สุกเป็นเรียบร้อยแล้วครับผมชิมกัน นี่ใครเคยกินบ้าง
ขอเคี้ยวอันนี้ก่อน
เราย่างไปแล้วก็กินร้อนๆเลยคุณผู้ชมมันจะอร่อยมาก แล้วก็ไม่ต้องกินแล้วผึ้งอ่ะกินขนมไป
เอากินสิเอามาแล้วอ่ะไม่พอไม่เค็มกินไม่พอใส่เกลือน้ำเค็ม แต่บอก
ชิมแบบนี้ชิมแบบนี้ เฮ้ย ใหญ่จังอ่ะ
ไม่มันแบ่งมาไง
อ๋อ
ใครไม่ไปกินนครนะ
มาคุณผู้ชมใครเคยกินบ้างสำหรับผึ้งย่างตัวอ่อนแบบนี้ รับรองว่าหวานมันแน่นอน
จะว่าไปผมไม่เคยกินนะ
เคยกินยัง ยังเหรอ
เคย ส่วนมากกินต่อ
อ๋อต่อเสือ
ตัวต่อใช่ ตัวต่อใช่
เบาก่อนเบาก่อนร้อน เป็นไง
อร่อยเลย
หอม
ข้าวเหนียวอยู่ไหน
อืม
ข้าวเหนียวอยู่ไหน
กินกับข้าวเหนียวคุณผู้ชม สุดมาก
สุดยอดโปรตีนเยอะมากอันนี้
ดูดูดู นี่
เค็มๆเกลือนะพี่เกม
เค็มเกลือหน่อย
อร่อย
มันๆหอมๆเค็มๆ แต่ระวังลวกปากนะครับผม ร้อนมาก
มัน
ชอบอ่ะดิ ติดใจอีก
อยากลองอย่างแป๊บๆนะ
กินขนมอีกแล้วคุณผู้ชม
ไม่ทำอย่างนี้ นี่ โอ้โหสุดยอดอะ
มันช่างอะแดบเหลือเกิน
ของ เขาดีจริงไงเปรี้ยวๆเจอกับมันๆจะเป็นไงลอง ออกมาอร่อย ลอง
กับรสอะนะ
ไม่เชื่อลอง แบบโอ้โห
เริ่มเค็มหน่อย
แต่ว่ามันเปรี้ยวไง
กับรสเปรี้ยวๆเลยนะ
ถ้าไม่อร่อยก็อย่าว่าผมนะ
ตามเชฟนนท์เชฟนนท์มันชอบกินอะไร
ส่วนตัวผมชอบ
ชอบแปลกๆคุณผู้ชม ลองชิม ถ้าไม่อร่อยถีบลงไปเลยคุณผู้ชม อืม อืม มันก็ได้ความมันเข้ามาเหมือนน้ำนมอ่ะ
เออ มันก็อร่อยอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ แต่ก็อร่อยกินได้
มันก็ได้แบบ อาหารที่ได้รูปแบบอื่นที่เรายังไม่เคยกินอ่ะ
คือง่ายคือฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสฟันไม่บอกอย่างนี้หรอ
<laughs> ดูดิ กินดีกว่าคุณผู้ชมนี่
คนฝรั่งเศสเขาไม่ดำแล้วก็ฟันหล่อนี่หรอก ใช่ไหม ขาวๆชมพูนู่น
แล้วก็อยากแบบมีแฟนแบบคนฝรั่งเศส
อ้าวเคยมีแล้ว
นี่หรอครับ
เคยมีญาติ
พี่เกมใส่เกลือเยอะไปหน่อย
ไม่ก็คนให้มันนี่เลยข้างล่างยังไม่เค็ม
คุกกันนะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์มาเคลียร์มา
นน
โอ้เสียดายของ
ถ้าตกไปนี่ร้องไห้นะ
เป็นอะไรที่
อันนี้ผึ้งอะไรผึ้งหลวงเหรอ ผึ้งหลวงหรือว่าผึ้งอะไร
ผึ้งธรรมดาเลยมั้งแล้วว่าผึ้งหลวงอ่ะ
ผึ้งหลวง
อืม
ครับ โลละ700ขีดละ70เนี่ย
700
อันนี้ ครึ่งกิโลมั้งเนี่ย
ก็ถือว่าคุ้มกับความอร่อย
มันคุ้มอยู่แล้วคุณผู้ชม
อร่อยจริง
กินไปเถอะครับผมของที่มันหายากๆอ่ะ
หากินยากมากนะ
แล้วก็ไม่ใช่หาเอาง่ายๆนะต้องระวังต่อยโดนบางคนขนาดเอามิ้มยังโดนต่อยคุณผู้ชมตกต้นไม้อ่ะ
ใช่ แพ้ วันนี้แพ้อะ ไม่โดนต่อยอ่ะผมไม่เจ็บเท่าไหร่ตัวเราแพ้ไงอาการมันเริ่มออกอ่ะ
อ๋อแพ้
เข้าใจคนแพ้ไหม
ไม่ผึ้งไม่มิ้มเลยเนาะ
ใช่
วันนั้นเกือบคุณผู้ชม
เป็นอย่างเดียวที่ผมแพ้ตลอดชีวิต
อ้วกแตกด้วย
มันทรมานมาก
แพ้แฟนแพ้ไหม
แพ้อันนี้แพ้ยิ่งกว่าเดิมอีกโอ้โหแพ้มาก
เห รอมันมีแฟนเหรอ
มีแล้ว
หน้าอย่างงี้มีคนเอาด้วยเหรอมีคน
รักแฟนรักแฟน
มีแฟนด้วยหน้าอย่างเงี้ย
มี เขาดูอยู่นั่นน่ะ เขาดูคลิปอยู่
หน้า น่าสงสารจังเลยอย่าไปเอามัน ยิ่งกินยิ่งอร่อยคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องกินให้หมดอะ
น่ากินมาก
เพราะว่ามันอ่อนจริงๆอันนี้แก่นิดนึงนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเงาะเนี่ยเงาะปุ๊บมันก็จะไม่มันสักเท่าไหร่ถ้ายิ่งอ่อนๆแบบนี้เนี่ยอร่อยมาก ตัวอ่อนนี้นะถ้าเลือกซื้อนะ เอาตัวอ่อนแล้วก็รังขาวๆเหลืองๆอ่อนๆนี่ตัวเงาะนะเห็นไหมมันจะปิดฝา มันจะไม่ค่อยอ่อน มันจะเป็นตัวแล้ว
มีฝาปิดอ่ะ
ใจ
เอาไปนั่งกินดีๆไหมพี่เกียว <laughs> ร้อน
มัน เดี๋ยวเราก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ ฝากด้วยครับผมขนมน้องดีไซน์นะครับผม
อร่อย
ชื่อเพจชื่ออะไรนะอ่านให้คุณผู้ชมฟังหน่อยสิ
น้องดีไซน์มีขนมครับ
ภาษาไทยนะครับผมหากคุณผู้ชมสนใจนะครับผมก็พิมพ์ไปในเพจนะครับผม
Facebook กับ TikTok
Facebook นะครับน้องดีไซน์มีขนมก็เข้าไปแล้วก็ สอบถามได้นะครับผม
คนที่ชอบกินขนมเนี้ยเปรี้ยวๆนี่แนะนำอันนี้เลย่
ใช อันนี้ทุเรียนนะครับผมทุเรียนอบกรอบตัวนี้สับปะรดภูแลอบแห้งนะครับอันนี้ก็8เตียนนะครับผมธัญพืช
อร่อย สายหวานแน่นอนต้องทุเรียน
นะครับผมอร่อยมากนะครับในคลิปนี้ผมกับน้องก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับพวกเราในวันต่อไปครับสวัสดีคร
เดี๋ยวคัรับบ๊ายบาย
บ